เราครับสวัสดีครับพวกผมครับ TaiGn นะผมนี่อยู่เกม Minecraft นะกับ Minecraft Naruto นะครับวันนี้ครับเรากลับมาต่อกันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะสู้กับแสงอุษากันต่อเลยนะครับวันนี้นะครับศัตรูที่เราสู้ด้วยนะครับมี 2 ตัวเลยนะครับก็คือคาคุสึนะผมแล้วก็ฮิดันนะครับก็ตอนแรกผมคิดว่าจะสู้กับไอคิซาเมะแล้วก็อิทาจิเนาะนะครับแต่คิดดูอีกทีนึงผมว่าเราคิดว่าเรายังไม่พร้อมนะครับเพราะว่าอยากได้ไอ้นี่เว้ยเก้าหางขั้น2ก่อนนะครับก็เลยทำการ เสก spawn เก้าหางมาไว้10 อันนะครับเดี๋ยวผมจะทำการสู้ไอ้นี่มาก่อนนะเว้ยไอ้ฮิดันกับคาคุสึก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเวลาเหลือนะครับเราทำการสู้กับเก้าหางเลยนะครับสัก10 ตัวผมคิดว่าแม่งต้องได้สัก2 อันเนาะนะครับคือผมต้องการเว้ยใช้ทั้งหมด3 อันนะครับในการ craft เก้าหางเป็นแบบขั้น2คือร่าง2นะฮะคือเว้ยมันเห็นไหมต้องใช้อันเนี้ยนะครับทั้ง3 อันนะครับมา craft เป็นอันนี้นี่ครับมันจะเป็นขั้น2เนาะนะครับอย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราทำการสู้กับฮิดันแล้วก็คาคุสึกันเลยดีกว่านะครับโอเคอย่างแรกนะฮะเตรียมคาถาก่อนไม่เอาอะไรดีไปดีวะเดี๋ยวเนาะนะครับคาถาผมใส่ไว้ในกล่องไหนวะ อ้าวชิบหายคาถาหายแล้ววะเฮ้ยไม่คาถาหายเอาอยู่ในนี้นี่ครับเราจะทำการคัดเลือกคาถาก่อนนะครับอย่างแรกเลยก็คือเอาไอ้นี่ไปด้วยเอาคาถาไม้ไปเนี่ยผมแล้วก็เป็นสายฟ้านะครับแล้วก็เนตรวงแหวนกระจกเงาบุญหมื่นบุปผาเนี่ยครับแม่งลิ้นพันไปหมดเลยเว้ยเนี่ยครับแล้วก็โหมดเซียนนะครับเฮ้ยโหมดเซียนยังรวบรวมไม่เสร็จอีกวะโอ้ช่างมันเนี่ยผมแล้วก็เป็นคาถาลม นะฮะต่อไปก็คือเอากระดูกมาด้วยนะครับแล้วก็อันนี้มาเลยเอ้ยเอาไฟดีกว่า เนี่ยครับดูทุกคนดูเว้ยเนี่ยครับก็เป็นอะไรที่โคตรเยอะนะครับแล้วก็มีดาบอันนี้เก็บไว้ก่อนนะเนี่ยผมเอาไฟไปด้วยนะฮะเราจะบัฟทุกอันเลยนะครับวันนี้คือผมหลักๆเว้ยจะยังไม่ค่อยใช้อะไรคาถาอะไรมากนะครับก็คือแบบบวกอย่างเดียวอ่ะเอาง่ายๆคือบวกอย่างเดียวเลยนะครับแต่ผมจะดูคาถาเบื้องต้นก่อนเว้ยเอาแบบพวกแบบอะไรเอาไงเดียแบบแยกเงาไง นะครับเราใช้จักระของไอ้ธรรมดาของเราเนาะไม่ใช้เก้าหางดีกว่าวันนี้ นะครับคืออะไรวะ CBBV อ่ะก็โอเคอ่ะ <laughs> นี่ครับอย่างแรกเลยใช่ไหมครับเราไปต่อสู้นอกบ้านดีกว่ามึงตู่สู้แล้ว <laughs> ตอนนี้แบบลิ้นโคตรจะพันเลยนะครับขอตั้งติแป๊บ ก่อนจะสู้นี่แบบเป็นอะไรที่โคตรจะเยี่ยมยอดมากเนี่ยฮะแต่ มันเพิ่งเช้าหรือว่าจะมืดแล้ววะเดี๋ยวทางนี้มันทิศอะไรอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันไหม <laughs> คือแบบถ้าเรามืดมันจะแบบสู้แล้วมันจะมืดไงนะครับโอ้โหมืดเดียวเหรอ นอนก็ได้นี่ครับเดี๋ยวเรานอนก่อนสักวันหนึ่งนะครับแล้วค่อยตื่นเช้ามาสู้ดีกว่าจะเป็นวันที่ดีงามมากๆเลยนะครับถามว่าทำไมแบบไม่สู้ตอนกลางคืนนะฮะเดี๋ยวคลิปมันจะมืดนะครับผม <laughs> หลักๆเลยคือไม่อยากสู้อ่ะตอนคืนอ่ะเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวไงกลัว creeper <laughs> ผมเนี่ยแบบเป็นโอ้โห เกิดในบ้าน <laughs> มันโอ้โหเกิดในบ้านเลยเหรอนี่ไงผมเป็นโรคแบบกลัว creeper มากเลยนะเว้ยครับตอนนี้นะครับคือศัตรูตัวไหนมาเนี่ยสู้ได้นะเว้ยแต่ creeper มันเนี่ยโอ้โห <laughs> ถอยก่อนเลยนะครับตอนนี้นะครับก็มืดพอดีเลยใช่ป่ะนะครับนอนก่อนดีกว่าเอานอนยังไม่ได้โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินอาหารก่อนกินอาหารก่อน นะครับลืมไปว่ะเราทำอันนี้ไว้ตั้งนานแล้วนี่ว่ะ <laughs> ยังไม่ได้ว่าจะทำบ้านต่อเลยนะครับครับก่อนเราจะเอาไอ้นี่นะครับผมมานะครับมันจะสวยกว่าไว้เป็น stone slab นะครับผมโอเคยังนอนไม่ได้เพราะว่ามันบอกว่าอุ๊ย ตกใจ <laughs> ตกใจนะโอ้ โหแสดงว่าเรายังปักถอดโอ้โห อะไรวะมันเกิดอะไรเกิดตรงนี้เลยเหรอโอ้โหทำไมวันนี้เป็นวันซวยไอ้วันดี <laughs> มันมีคนมาแจกเหรียญให้เราเต็มเลยโอ้โหทำไมมันชอบเกิดบนบ้านผมวะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ยนะครับชอบเกิดบนบ้านเราเว้ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับแต่ดีอย่างหนึ่งก็คือได้เหรียญนะนี่ครับนอนเลยดีกว่า นี่ครับเดี๋ยวตื่นเช้ามานะครับไอ้2ตัวนั้นผมบอกเลยว่าน่าจะจบเหตุภายใน5นาทีนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามเว้ยไม่โหดเกินไปนะเว้ย <laughs> ดูคาถาเราดิโอ้โหมีทั้งแบบคาถาอัญเชิญเอ้ยคาถาสัมภเวสีคืนชีพนะครับรุ่นที่2เนาะเนี่ยผมแล้วก็ ที่จริงเราสู้กับอิทาจิก็ได้นะแต่คือผมแบบรอไอ้นี่ก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวครับจักระเก้าหางขั้น2คือมันจะแบบน่าจะไหวเว้ย นะครับฟังจากคอมเมนต์แล้วก็เคยสู้มาครั้งหนึ่งแล้วคืออิทาจิแม่งตัวที่โหดตัวหนึ่งเลยนะครับคือมันเนี่ยมันเหมือนมีเนตรอะไรที่โคตรทรงพลังเว้ย โหดมากแบบจนสู้แทบไม่ไหวอะอะไรประมาณนี้นะครับอย่างแรกเลยคือจัดการไอ้นินจา2ตัวนั่นก่อนอะไรบุกหมู่บ้านเราอีกเหรอไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ตัว เรียบร้อยนี่ครับอย่างแรกเลยนะผม buff เหมือนเดิมเลยก็คือ buff ไอ้นี่ก่อนในกระสุนกงจักรก่อนเนาะแล้วผมแล้วก็ไอ้นี่เลยนะครับเปิดไอ้นี่มาก่อนเนาะเดี๋ยวซุซานโนะโอะนะผมแล้วก็เปิดอีกร่างหนึ่งนะครับต่อไปก็คือ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งมันไอ้นี่วะเดี๋ยวกดอีกครั้งหนึ่งผมก็ปิดดิวะโอเคนะครับลืมไปเรามีดาบอันนี้อยู่นะครับผมก็จะทำการเอานี้ไปเก็บก่อนเว้ยคลิกขวาตรงไอ้นี่เผาไหม้ไปก่อนแน่นี่ครับต่อไปนะผมแล้วก็ buff ทุกอย่างเลย buff ทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับผมนี่เว้ย นะตอนนี้คือแบบเป็นอะไรที่โคตรจะ โอ้โห buff เยอะมากนะครับแล้วทำการอัญเชิญมาเลยนะครับสัมภเวสีคืนชีพมาเนี่ยผมตอนนี้อัญเชิญมาแล้วนะผมแล้วก็ผมจะสู้กันทีเดียวเลย2ตัวนะครับเป็นแบบคูดูโอแบบลุมๆนะครับนี่โอ้โหมาเว้ยมารุ่น2ช่วยเราอยู่นะครับตอนนี้คือแบบสู้2ตัวเลยนะครับไอ้ตัวนี้ skin ไม่โหลดเนาะนะครับรู้สึกว่าจะโหลดตัวเดียวนะครับไอ้ฮิดันไม่โหลดเว้ยแต่คาคุสึมันโหลด skin นะครับธรรมดาเลยเนี่ยผมจะสู้ไอ้นี่ไปนะครับฮิดันไวมากเว้ยทุกคนเนี่ยผมสู้ฮิดันแล้วกันนะผมแล้วก็ปล่อยให้รุ่น2เขาจัดการคาคุสึไปเฮ้ยชิดเคเดี๋ยวโดนสถานะอะไรวะเฮ้ยแรงโอ้โห อุ้ยแรงอู้เดี๋ยว อุ้ยตอนนี้ผมคือแบบมองไม่เห็นไม่เห็นนี่ครับเดี๋ยวปล่อยให้คาคุสึปล่อยไปก่อนเว้ยเลือด 7,000 เลยนะครับไอ้นี่เลือดต้อง 8,000 เนี่ยผมอุ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยผมหาคาคุสึไม่เจอว่ะเอาดีก่อนนะเฮ้ยหาฮิดันไม่เจออยู่นี่โอ้โหโคตรจะวิ่งไวเนี่ยผมโอ้โหอยู่นี่เหรอมาดิฮะตี170อ่ะเดี๋ยวโอ้โหอยู่ไหนวะโอ้โหฉันมองไม่เห็นดังนั้นโอ้โหติดสถานะเลยแล้วเนี่ยผมคาคุสึก่อนนะวะเดี๋ยวตัวนี้ก่อนเอานี้ก่อนเอานี้ก่อนตัวไหนได้เอาตัวไหนได้ก่อนนะครับผมโอ้โหจั่วเฮ้ยมันเลือดเยอะมากเลยนะครับติดพิษอีกว่ะโอ้โหคาคุสึแม่งติดพิษว่ะ <laughs> ตีเอาดิตีโอเคพยายาม buff นะผมนะครับในการ buff โอ้โหโคตรจะไว <laughs> เฮ้ยมันไวมากเลยทุกคนเนี่ยโอเครุ่น2แม่งก็ทำการช่วยเราอยู่เว้ยโอ้โหดู เฮ้ยไวไปไหนวะฮิดันแม่งอย่างไวเว้ยทุกคนดูนี่ครับแต่เขาสึแม่งติดโอ้โหติดพิษเสียงอย่างดังเนี่ยผมโอ้โหเดี๋ยวตัวไหนวะโอ้โหตีนี่ก่อนนะโอเคโดดไป จั่วโอ้โหเดี๋ยว <laughs> 2,000 แล้วผมจัดการที่ตัวก่อนแล้วกันนี่ครับคาคุสึโอ้ยเดี๋ยวพลาดไปตีรุ่น2ไม่ดีโอเครุ่น2ตีมันรุ่น2ตีอย่างละ4นะครับก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันเดี๋ยวตีโอเค เดี๋ยว โอเคนี่อุ้ยพี่โอ้โหมาแล้วเมื่อกี้ผมใช้คาถาอะไรไปวะ <laughs> ที่บอกว่าประสานอินอุ้ยติดอะไรอะคาถาไม้เหรอไม่เดี๋ยวพูดติดแล้ววะเดี๋ยวโอ้โหนี่ไงเจอแล้วฮิดันเอาดิฮิดันตี200อะขี้200เอาดิอยู่นี่ไง <laughs> ฮิดันใกล้มองนะครับตอนนี้เนี่ยฮิดันโอ้โหดู ฮิดันมันรู้สึกจะติดสถานะ Wither นะครับผมนะครับส่วนคาคุสึนะครับก็นักเชิดหุ่นในตำนานใช่ป่าวะไม่รู้ นะครับคือติดพิษอ่ะเนี่ยเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอุ้ยมันอยู่ไหนแล้ววะเดี๋ยวหาไม่เจออ่ะเฮ้ยทำไมผมหาฮิดันไม่เจอวะเอ้ยมันแบบมืดมากมืดมากขอโดบยาก่อนโดบยา บับไปอ๋ออยู่นี่โอ้โหคิดแล้วหาไม่เจอฮิดันนะผมตีดิฮิดันก่อนฮิดันโอ้ฮิดันโอ้ยหายไปเลยโอ้โหโดนจ่วหลังวะฮิดันผมคิดว่าคาคุสึผมน่าจะฆ่ามันตายไปแล้วเนี่ยผมไม่งั้นมันขึ้นโชว์แท็บมาแล้วเว้ยเนี่ยผมเอ้ยรุ่น2ผมมองไม่เห็นนะรุ่น2ตีมันดิรุ่น2ตีมันอุตส่าห์อัญเชิญมาช่วยแล้วเนี่ยนี่ครับผมตอนนี้นี่ไงเรียบร้อยนี่ฮะเฮ้ยผมตีใครตายไปวะ นะครับคือตอนนี้โอ้โหหมดแล้วเหรอ <laughs> ก็โคตรจะไวเนี่ยแต่สถานะ Wither นะครับส่วนคาคุสึ ผมไม่มั่นใจว่าเราฆ่าไปตายหรือเปล่านะครับแต่เท่าที่คาดนะน่าจะตายไปเว้ย นะครับคือสู้2ตัวก็แบบไหวอะแต่มันเลือดตั้ง 8,000 เลยเว้ย คือก็น่าเอาไปบวกใน lucky block มากเลยว่ะเอาจริงนะเว้ยมันเป็นอะไรที่โคตรจะมันนะครับถ้าเอาแบบไอ้อะไรแบบให้สุกสีหน่อยเว้ยไม่ใช่แบบเนี้ย <laughs> เป็นผู้มีพลังพิเศษนะฮะเพราะว่าเราโคตรจะโหดเลยดูคาถาผมดิเนี่ยผมแล้ว buff ต่างแต่ละต่างแต่ละอย่างนะครับคือเพิ่มเลือด regen โอ้โห buff นู่น buff นี่ night vision นะฮะเอ้ยเราลืมเอาเนตรสังสารามาวะ <laughs> ไม่เป็นไรเนี่ยผมโอเคผมทำการปิดนี่ก่อนนะซูซานโนะนะครับผมโอเคปิดเลยดีกว่านะครับนี่เรียบร้อยนะฮะเอา <laughs> แม่งคาถาไม้มาเต็มเลยโอ้โห ดูดิเนี่ยครับสร้างอะไรวะทำไมอยู่ดีมันสร้างต้นไม้อีกวะเฮ้ยเราไม่ได้กดสร้างนะเว้ยไม่ใช่แล้วโอ้ยนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ2ตัวนะครับผมไม่มั่นใจอีกทีนึงว่าคาคุสึมันตายหรือเปล่านะครับแต่เท่าที่ดูคือแม่งขับไล่เราขับไล่มันไปได้ นะครับส่วนฮิดันนะครับก็ลาก่อยไปเมื่อกี้แล้วนะฮะ โดนจวกอันนี้โหดจริงเว้ยดูดิเราตีถึงประมาณ200เลยเว้ยนะครับขนาดเรายังไม่ได้ใส่ชุดขั้นหาง9หางเลยเว้ยขั้น2คือเรายังไม่ได้ใส่นะครับผมก็คือขนาดเนี้ยก็คือยังโอเคอะไหวอยู่นี่ครับนี่หมู่บ้านก็ยังไม่เสร็จเหมือนเคย <laughs> ตอนแรกว่าจะทำหมู่บ้านให้เสร็จอุ้ยไม่เสร็จเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะทำการวางพื้นก่อนเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวทำตรงนี้เป็นทางเดินดีกว่าเอาไงดีวะเอาทางเดินเอาไงดีอะ ทางนี้แล้วกันทางประมาณนี้นะครับผมทางเดินทางเดียวพอปะวะแล้วก็เอา อะไรมาใส่ตรงกลางเอาเป็นหินนี่แหละ นะครับเดี๋ยวทำเป็นทางเดินตรงนี้นะครับหมู่บ้านเราอุตส่าห์ค้ามาแล้ว <laughs> สร้างหน่อยก็ได้นะครับผมแล้วก็จะทำเป็นแบบ academy อะไรตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำไอ้ตรงนี้เป็นไอ้นี่นะเว้ยเป็นฐานแล้วกัน นะครับโอเค ประมาณนี้ไม่น่าจะพอว่ะสงสัยต้องเอาหินมาเผาอีกอ่ะ เนาะ วางตรงนี้2อันเอ้ยเดี๋ยวอันนี้เกินเอาไม่มีที่ขุดอีกปล่อยไปนะครับผมแล้วก็ทำให้มันรอบตรงนู้นเลยนะครับส่วนอันนี้นะฮะก็เป็นบ้านไม้ไปก่อนเว้ยเดี๋ยวผมว่าจะอัปเกรดบ้านเป็นบ้านหินเว้ยนะครับถ้าเป็นบ้านไม้ผมคิดว่าน่าจะโดนเผาแบบอะไรที่โคตรจะเยอะนะครับถ่านมีป่ะอุ้ยถ่านมีอยู่2ก้อน <laughs> 2ก้อน2ก้อนก็เผาได้อยู่นะไม่จำเป็นว่าต้องหลายก้อนนะครับ2ก้อนก็เผาได้ เนี่ยครับผมเมื่อกี้เห็นมีอะไรวะนี่มันคืออะไรคาร์บอนเหรออ๋อที่คราฟเป็นชุดเกราะใช่ป่ะเนี่ยครับโอเคผมมีถ่านวะเฮ้ยนี่ทำไมเราเอาคาถามาอยู่นี้ได้วะ <laughs> เนี่ยครับเดี๋ยวผม อันนี้ก่อนเว้ยเก็บคาถาก่อนแล้วกันเนี่ยครับนี่เก็บคาถาก่อนนะเนี่ยครับดูคาถาดิ <laughs> เป็นอะไรที่โคตรจะเยอะอะคาถาเราแบบตอนนี้ผมเป็นแบบโคตรเศรษฐีอะนี่ครับเดี๋ยว craft ก่อนไหมเอา craft เป็นเพชรเล่นๆก่อนนะครับเผื่อเราต้องใช้อะไรไงนะครับตอนนี้มี27อันแล้วนะครับผมก็จะทำการเสกมาก่อนเอาที่ตามมาก่อนไหมคือต้องใช้ประมาณ5อันเนาะนะครับในการที่แบบเอาไอ้นี่ขีดจังหวะสายเลือดอย่างอื่นนะครับมันไม่ได้มีเฉพาะไอ้ที่เราเห็นใน live stream สดนะครับมันมีอย่างอื่นด้วยนะครับก็ใน part ที่เราที่ผมบอกไปไงมีอย่างอื่นโคตรจะเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวรอ buff อย่างอื่นให้หายก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวทำกำแพงต่อนะครับแล้วก็ทำการเลาะพื้นตรงนี้เนาะเนี่ยหมู่บ้านยังไม่เสร็จเลยว่ะนะครับโอเค เก็บ sugar cane ดีกว่าวันนี้วันดีเนาะเนี่ยอุตส่าห์สู้มาเอ้ยยังดิสู้ต่อเลยดีป่ะวะผมคิดว่าจะสู้เก้าหางต่อสู้ต่อเลยดีกว่านะครับเอ้ยลืมไปเลยว่ามีไข่เก้าหาง <laughs> จะผ่านนี้เป็นสู้ไอ้คาคุสึกับไอ้นี่ด้วยเอ้ยไม่เป็นไรเนาะเนี่ยครับขออนุญาตสู้เลยแล้วกันนะครับก็เป็นอะไรที่น่าจะโหดเหี้ยมอยู่พอดีเอาคาถาเขาเลยผมจะใช้แค่นี้พอนะเว้ยแล้วก็เป็นคาถาไม้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็ใช้คาถาไฟเพิ่มแล้วก็เป็นสายฟ้าอีกอันนึงนะครับก็น่าจะพอที่จะล้มเก้าหางตัวหนึ่งนะฮะต่อชุดแตกปะวะชุดเกือบแตกอ่ะโอ้โหแตกไวโคตรนะครับเดี๋ยวเอาไป10ตัวเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะพยายามนะเว้ยสปามาสู้ทีละตัวนะครับคือแบบถ้าเราสู้ทีเดียวแบบ10ตัวเลยคือมันก็ยังก็ไม่ไหวอ่ะจริงป่ะนะครับเดี๋ยวพยายามสู้ดีกว่านะครับเอาทีละตัวทีละตัวนะครับผมโอเค buff เลยดีกว่าเนาะเฮ้ย buff ผิดชิบหายแล้วไม่เป็นไรมั้ง นะครับต้อง buff อันนี้ก่อนนะผมแล้วก็เปิดซูซานโนะโอะนะครับเฮ้ยชิบหายเฮ้ยเราติด เฮ้ยผมติดไอ้กระดูกว่ะชิบหายแล้วเรา buff คาถากระดูกตอนไหนเดี๋ยว เฮ้ยติดโอ้โหชิบหายแล้วครับนะครับตอนนี้ก็คือแบบเปิดซูซานโนะโอะไม่ได้แต่เรามีคาถาไม้นี่แหละเอ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเอามาตัวนึงก่อนไหมโอเคตีประมาณ140นะครับถึง200เลยนะครับส่วนในการแบบป้องกันก็ยังโอเคอยู่นะครับไม่จำเป็นต้องมีซูซานโนะโอะเนาะนะครับผมโอเคเอาตัวหนึ่งก่อนเฮ้ยไม่แน่เราอาจจะสู้แบบแล้วเราได้จากกะเก้าหางเลยด้วยเอ้ยไม่แน่ไม่แน่นี่ครับสู้ก่อน <laughs> ตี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 แต่เขาที่แล้วสู้ไปทั้ง5ตัวเลยใครดูไลฟ์อยู่ก็คงรู้เลยผมสู้ไปทั้ง5ตัวนะครับก็คือแม่งไม่ได้ <laughs> โคตรจะดวงซวยเนี่ยผมโอเคตีก่อน เอาชิบหายเก้าหางหายไปไหนวะอ๋ออยู่นี่ เดี๋ยว เอาลงน้ำไปดีกว่านะครับผมในการตีในน้ำเลยได้เปรียบมากๆเลยนะเพราะว่าเก้าหางแม่งไอ้นี่เว้ยเขาเรียกว่าไงแบบมันแบบเคลื่อนไหวได้ไวฮะนะครับถ้าไปอยู่ในน้ำก็คือแบบมันไงอะมัน <laughs> เคลื่อนไหวได้ช้าลงนะครับแต่ตอนนี้มันติดหลุมดักควายว่ะ <laughs> หลุมดักควายในตำนานของเรานี่เองจั่วเดี๋ยวจั่วโอเค 2,000 นะครับ drop สักอันนึงเถอะนะวันเนี้ยขอ1อัน2อันก็ได้นะอุ้ยตีบินเลยเหรอเดี๋ยวเฮ้ยชุดแตกปะวะอุ้ยยังไม่แตกอ่ะใกล้แตกแล้วนะครับผมตอนนี้นะฮะ600โอ้โหตีเราบินอีกอะเก้าหางมึงโคตรเจี้ยนเลยเอาเดี๋ยว drop ปะขอ drop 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 ไม่ drop เหรอโอ้โหโคตรจะซวย เฮ้ย drop ด้วยว่ะอุ้ยเยี่ยมนะฮะตอนนี้คือเรา drop มาแล้วเว้ยนะครับเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนยังไม่ใช้ยังไม่ใช้ นะครับ drop มาแล้วอันหนึ่งเอ้ยนี่เป็นหมายที่ดีว่าเราจะทำการสำเร็จลุล่วงของวันนี้นะครับทำการทิ้งอะไรไปดีวะเฮ้ยนี่มีเยอะว่ะเฮ้ย40 damage เลยเหรอเฮ้ยเอามาใช้ก่อนนี่แหละเอ้ย40ต้องเอามาใช้นะผมเป็นอะไรที่โคตรจะดีงามนะครับผมถ้า40 damage ขนาดเนี้ยอู้เจ๋งว่ะโอเค buff ไปก่อนนะเว้ย buff ก่อนคาถาไม้จำเป็นก่อนเลย ขอ buff แล้วกันแล้วก็เอาอันนี้นะครับผมคาถาสัมภเวสีคืนชีพมานี่ฮะ ผมมีเนี่ยแล้วผมมองตอนคืนได้ใช่ป่ะโอเคไม่เป็นไรนี่ครับสู้เลยดีกว่านะครับอีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งอีกตัว <laughs> ติดตรงนั้นไปลงน้ำไปดิเฮ้ยน้ำตกมาไงนี่อุ้ยตีนี่เท่าไหร่วะอุ้ยตี200กว่าเนี่ยผมโอ้โหตี อย่าดีเอากูตี200อ่ะเอาดิกระดูกตี200เอาดินี่ครับผมโอ้โหตี300โอ้ยคิดที่ข้อไปถึง300เลยนะครับเอาดิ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 เอาตีดิตีดิเอา buff เอา buff buff ก่อนอุ้ยเดี๋ยวจะพยายามไปกดผิดด้วยเดี๋ยวกดผิดอัญเชิญไปอีกตัวหนึ่งนี่ซวยนะครับผมโอเคนี่ครับจั่วเลยนารูโตะนะครับในร่างนี้คือถามว่าทำไมเป็นสีม่วงสีดำนะครับคือ skin แม่งไม่โหลดไง <laughs> ประเด็นคือ skin ไม่โหลดนะครับตีไปก่อนตีเอาดิตีตีตีเอาดิขออีกอันนึงนะเว้ยอันเนี้ยขออีกอันนึงพอเลยอะนะครับจะได้ craft สักทีนะครับเป็นขั้น2นะครับแล้วก็ไปรีวิว part หน้านะครับส่วนไออิทาจิกับไอคิซาเมะนะครับก็รออีก part หนึ่งเนาะนะครับเดี๋ยวขอตีตกน้ำไปก่อนไอ้เก้าหางมันจะออกแล้วเว้ยไอ้ร่างเก้าหางจะออกแล้วเฮ้ยตีได้ดีมากเลยอะรุ่น2นี่คนมาช่วยนิดนึงผมลองตีได้ป่าวะเฮ้ยตีได้ว่ะโอ้โหตีที่เกือบตาย <laughs> อุ้ยนี่ไงเก้าหางออกมาแล้วนี่ครับโอ้โหรีเลือดโคตรจะไวทุกคนดูนี่ครับเป็นก็ง่ายๆคือร่างสัมภเวสีคืนชีพเนาะมันก็ต้องรีไวปกติอยู่แล้วจริงป่ะนะครับถ้าใครดูอยู่เนี่ยผมโอเคตีมันก่อนอุ้ยทำไมรู้สึกความสามารถผมลดลงวะเฮ้ยผมตีเบาลงปะเนี่ยเดี๋ยวคงไม่น่าใช่เดี๋ยวใช่ป่ะคงไม่น่าใช่เนี่ยผมตีมันก่อนโอ้โหมันแบบไวมากลงน้ำโอเคลงน้ำนี่บอกเลยว่าเป็นเรื่องหมูหมูนะครับเฮ้ยตอนนี้ผมตี60แล้วเว้ยแล้วแสดงว่าก็อย่างที่เราคิดคือความสามารถลดลง <laughs> จักระมันหมดจักระมันหมดโอเคเอาผิดอีกแล้วกดคาถาผิดโอ้โหมันบั๊กนะครับผมตอนนี้โอเคตีก่อนตีก่อนอย่าเพิ่งขึ้นไปดิเก้าหางเอาเก้าหางหาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวตี69เลยวะโอ้ไม่เป็นไรหรอกเนาะนะครับ เฮ้ย4,000 4,000ได้อยู่ได้อยู่ติดมุมก็เลยว่ามีจบนะไม่ติดมุมเอ้ยอย่ามาขวางหน้าได้ไหมเอ้ารุ่น2มาขวางตายอย่างวัน <laughs> เฮ้ยแต่เราตี60กว่านะเว้ยรุ่น2รุ่น2พยายามฮิวเลือดนะครับอีบีแม่งอะไรเนี่ยโอ้โหอุตส่าห์ได้ location ดีๆแล้วเอาติดเอาติดตีตูดเอาตีตูดตีตูดตีตูดโอ้โหเป็นเก้าหางนี่เสียหายเลยนี่ครับตีตี <laughs> ตีเอาตีเอาดิตีตีอย่างเดียวตีตีตีเอายังมาขวางเอารุ่น2มันขวางหน้าขวางตาเนี่ยครับเอ้ยแต่ผมยังไม่เคยใช้ไอ้กองกำลังสุนัขนินจาเลยว่ะ พูดถึงว่าเราอุตส่าห์ทำการอัญเชิญมานะครับ <laughs> แต่ไม่เคยได้ใช้ว่ะเดี๋ยวค่อยใช้ตามกลิ่นนะครับตามกลิ่นนินจาต่างๆอะไรนานาประมาณนี้เนี่ยครับผมเราก็ทำการตีมันไว้ก่อนนะครับขอให้ drop นะเว้ยคราวนี้อาจจะเป็นวันที่โชคดีของเราเนี่ยครับ drop ยังเฮ้ย drop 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 ไหม drop ไหม drop ไม่ drop เหรอโอเคนะครับไม่เป็นไรมันยังไม่ drop นะครับเดี๋ยวตอนนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะสู้พาแล้วประมาณ2ตัวนะครับคือแบบเหลือๆจากที่เราสู้กับไอ้พวกไอ้นินไอ้แสงอุษาป่ะนะครับเราก็จะทำการสู้กับไอ้พวกเก้าหางนี่แหละเนาะนะครับมันจะได้แบบไม่เสียเวลาอะไรประมาณนี้นะครับคือแบบถ้าเราสู้ทั้ง part เลยก็อาจจะแบบไม่มีอะไรคืบหน้าหมู่บ้านเราเนี่ย <laughs> บอกหลาย part แล้วว่าจะทำอะไรประมาณหลายอย่างอ่ะตั้งโปรเจกต์นู่นโปรเจกต์นี่ไว้ก็ยังไม่เสร็จนะครับขอไปทำก่อนไหมเดี๋ยวคนโดนคนด่าไม่เอาไม่เอา <laughs> อุตส่าห์คิดว่าจะทำแต่ก็ยังไม่ได้ทำสักทีเนี่ยผมโอเคตีไปตายดิ เฮ้ยผมไม่มีหาอะไรดีๆกว่านี้เหรอต้องเอาไปเผาอีกนะ เนี่ยครับตอนนี้ก็แบบโคตรจะมืดค่ำดึกดื่นอะประมาณเที่ยงคืนได้ <laughs> เที่ยงคืนของโลกไอ้นี่นะเว้ยนี่ครับส่วนเวลาโลกจริงก็คือประมาณตีสี่ตีห้า <laughs> บอกเวลาตรงๆเลยนะครับก็นอนดึกเป็นคนนอนดึกไง นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับขอสร้างสักแบบพื้นต่อเผาเสร็จยังวะ16อันเหรอ ก็น่าจะคราฟได้เยอะอยู่นะครับ20-30อันวะพอเนี่ยผมแล้วก็มีอาหารอะไรแล้วเรากินปะแต่ผมได้ยินเสียงตัวอะไรข้างบนอะ คิดว่าเว้ยไม่ต้องดักตีผมข้างบนอีกแล้วเหรอไอ้พวกนั้นอะโอ้ ไม่ไหวไม่ไหวจริงแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวก็รอก่อนนะแม่ไอ้ข้างบนเนี่ย เตรียมเลยคุณนายมัน damage เท่าไหร่วะนี่เอาไม่ใช่เนี่ย <laughs> ตอนแรกคิดว่ามันอยู่นี่ว่ะไม่ใช่ผมตีก่อนว่าอยู่หลังบ้านแล้วนี่เองนี่ครับอี spider อยู่ไหนวะ เอาซอมบี้ก่อนเลยลองว่าคุณนายมันแทงเท่าไหร่6 damage เหรอ ก็โอเคอะเฮ้ยอ๋อเรา buff อย่างอื่นไงคือถ้าเราแบบเราปาธรรมดาเท่าไหร่วะลองปาดูดิ ปาโอ้ทีเดียวตายเอ้ยลืมดู damage โอ้ช่างมันเนี่ยเอานี่ตี3 damage มือเปล่าๆ3 damage ว่ะแล้วถ้าเป็นดาวกระจายเท่าไหร่วะขอลองก่อนนะ นะครับถ้าลองปาดาวกระจายเนี่ยไอ้นี่มันเลือด16นะผมโอเคเอาชิบหายปาว่าว <laughs> อุตส่าห์ได้ดาวกระจายมาเอาตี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 ตีเอามือตีเอาลองดาบไม้ตีดิโอ้ดาบไม้ <laughs> แรงโอเคใช้ได้เหมือนกันนี่ครับเดี๋ยวก่อนจบ part นี้ไปก็ขอต่อไอ้นี่ก่อนต่อให้ครบก่อนเป็นโครงเว้ยเป็นโครงเป็นโครงไว้ก่อนนะครับ แล้วจะทำขนาดเท่าไหร่ดีวะเท่าเดิมดีปะเฮ้ยเท่าเดิมก็โอเคนะเว้ยนี่ครับแล้วก็ส่วนพื้นนะครับค่อยเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะครับน่าจะเป็นหินเรียบเว้ย เอาประมาณนี้พอแล้ว part เนี่ย <laughs> พอดีปะเนี่ยครับก็พอดีเลยนะครับเดี๋ยวใครนะครับถ้าอยากเล่นนะครับก็คอมเมนต์ไม่ใช่คอมเมนต์ดิดูใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวผมแล้วก็ใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้นิดนึงเนี่ยคนละ1ไลค์1แชร์ไม่เสียหายปะล่ะเนี่ยผมวันนี้จากลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมบ๊ายบาย เดี๋ยวก่อนคุณชอบคลิปนี้ใช่ไหมนะครับอย่างแรกเลยครับถ้าคุณอยากติดตามผมนั่นแหละใครเล่นในโทรศัพท์นะกด search เลยฮะ TaiGn Channel แค่นี้ครับแล้วก็ไปที่ Channel ของผมเลยครับเสร็จแล้วเห็นปุ่มฝั่งขวาไหมฮะกดเลยครับแค่นี้คุณก็ได้รับการแจ้งเตือนจากวิดีโอของผมเลยแหละครับแล้วก็อีกอย่างครับเข้าไปที่แถบที่ว่าวิดีโอจากนั้นไปดูคลิปล่าสุดนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนคนที่เล่นในคอมกดติดตามด้วยครับ มองไปทางขวากดไลค์แล้วข้างล่างนะครับอย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะ คอมเมนต์อะไรอะไรก็ได้ครับหรือกดโพสต์ที่ Facebook แค่นี้คุณจะได้รับข่าวสารของผมแล้วล่ะ